คลิปนี้นะครับมาไขข้อสงสัยกันดีกว่านะครับว่าการปกครองของมุซันนั้นเป็นอย่างไรนะครับและทำไมกันเหล่าบรรดาอสูรนั้นถึงหวาดกลัวมุซันเหลือเกินและไม่ยอมแพร่งพรายนะครับว่ามุซันเป็นใครมุซันอยู่ที่ไหนหรือเรื่องราวของมุซันเลยคลิปนี้นะครับจัดเต็มแน่นอนกับคำตอบทั้งหมดนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของมุซันอยู่นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผมทำคลิปนะครับว่าทำไมกันมุซันนั้นนะครับถึงกลัวทันจิโร่นะครับมันเป็นเพราะเหตุผลอะไรกันแน่นะครับอ่าใครไปดูคลิปนั้นแล้วนะครับวันนี้ก็มาต่อในคลิปนี้กันดีกว่าเพราะหลายคนนั้นนะครับก็เกิดข้อสงสัยเลยครับว่ามุซันนั้นนะครับมันแข็งแกร่งแค่ไหนกันนะครับและระบบกลไกของอสูรนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะดูเหมือนว่าอสูรข้างขึ้นข้างแรมที่แข็งแกร่งนะครับหรือแม้กระทั่งอสูรกีกีนะครับต่างหวาดกลัวในตัวของมุซันเหลือเกินนะครับและแทบไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ของมุซันเลยเป็นเพราะว่าพวกมันภักดีหรือยังไงกันแน่นะครับหรือว่าเป็นเพราะพลังของมุซันนะครับในการสาปเอาไว้หรือเก็บกดเอาไว้นะครับวันนี้เนี่ยก็จะพยายามจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับให้เข้าใจแบบง่ายที่สุดเลยอีกทั้งนะครับจะพูดถึงระบบการปกครองของมุซันด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็น่าสนใจด้วยแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage หากสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันกันเลยก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนแล้วกันนะครับว่าอสูรทั้งหมดนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นนะครับที่เราเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับกีกีนะครับระดับข้างขึ้นข้างแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดแล้วนะครับล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมานะครับด้วยฝีมือของมุซันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมุซันเป็นเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถสร้างอสูรขึ้นมาได้และในกรณีนะครับที่อีกฝ่ายไม่ได้ดั่งใจนะครับก็สามารถปลิดชีวิตทิ้งได้เลยนะครับโดยที่ไร้ความเมตตาซึ่งในทางกลับกันนะครับหากมุซันนั้นตายลงไปนะครับอสูรทั้งหมดที่มุซันสร้างขึ้นมาก็จะสลายไปหมดด้วยเช่นกันนะครับก็คือเอาง่ายๆแหละหากจะกำจัดอสูรทั้งหมดจริงๆแล้วนะครับมีหนทางเดียวเลยก็คือจะต้องฆ่ามุซันให้ได้นะครับและจะทำให้อสูรทั้งหมดนั้นหายไปทั้งหมดเลยพูดเป็นง่ายใช่ไหมแต่แน่นอนนะครับหน่วยพิฆาตอสูรนั้นนะครับทำแทบไม่ได้เลยนะครับมันเป็นเรื่องยากสุดๆเรามาที่ระบบการปกครองของมุซันก่อนดีกว่านะครับสำหรับมุซันนั้นนะครับก็จะมีลำดับนะครับขึ้นไปนะครับตามความสามารถของอสูรนั้นๆโดยอันดับต่ำสุดเลยนะครับก็จะเป็นเหล่าอสูรกิกีนะครับที่อาจจะเก่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่ามนุษย์ปกติสู้เนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้นะครับส่วนระดับต่อไปเลยก็คืออสูรนะครับที่มีความสามารถระดับประหลาดนะครับก็เช่นอสูรนะครับที่อีกนิดนึงเนี่ยก็จะเข้าใกล้นะครับการเป็นแบบว่าสิบสองจันทราแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงระดับนั้นแต่ก็ไม่ได้กระจอกนะครับคือเก่งเลยนะครับแต่อาจจะเพียงแค่สู้นะครับเหล่าบรรดาเสาหลักไม่ได้เท่านั้นเองโอเคแล้วก็ไปที่ระดับต่อไปนะครับก็คืออันดับข้างขึ้นข้างแรมนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบสองคนก็จะมีข้างแรมนะครับที่ต่ำกว่าข้างขึ้นนะครับโดยจะมีอย่างละหกคนด้วยกันซึ่งถามว่าจะขึ้นเป็นข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับง่ายๆเลยก็คือจะต้องได้รับมนต์อสูรโลหิตนะครับจากมุซันนะครับซึ่งมุซันจะคัดเลือกนะครับจากความสามารถที่กินมนุษย์ได้ ตามลำดับนะครับที่มุซันนั้นคัดเลือกเอาไว้นะครับก็ง่ายๆตามนั้นนั่นแหละครับแล้วก็เรียงลำดับตามความแข็งแกร่งเลยนะครับใครแบบว่าแข็งแกร่งสุดนะครับก็จะอยู่ข้างขึ้นที่หนึ่งประมาณนั้น ซึ่งประเด็นหลักๆเลยนะครับที่หลายคนสงสัยกันนะครับก็เป็นประเด็นของคลิปนี้เลยที่หลายคนสงสัยว่าทำไมกันนะครับอสูรพวกนี้เนี่ยไม่หักหลังมุซันเลยนะครับเป็นเพราะว่าภักดีต่อมุซันนะครับหรือว่ากลัวมุซันกันแน่นะครับหลักๆเลยก็คืออสูรทุกตนนะครับที่ถูกมุซันนั้นนะครับกลืนกินเข้าไปหรือว่าทำให้เป็นอสูรนั้น คนคนนั้นนะครับจะถูกต้องคำสาปไปด้วย อย่างเช่นนะครับหากอสูรตนไหนนะครับเอ่ยชื่อของมุซันออกมานะครับเพื่อแบบว่าจะให้ข่าวสารนะครับกับหน่วยพิฆาตอสูรนะครับเพราะจริงๆแล้วมุซันก็ไม่อยากให้ข่าวเรื่องของเขานั้นหลุดออกไปนะครับก็คือ feel แบบ save ตัวเองเอาไว้ ไม่อยากให้หน่วยพิฆาตอสูรนั้นนะครับมาจัดการตนเองได้นะครับกับภารกิจที่ตนเองนั้นต้องการ จึงทำให้นะครับหากอสูรตนไหนหักหลังเขานะครับโดยการพูดว่ามุซันอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นนะครับก็จะถูกคำสาปเริ่มทำงานในทันที โดยเซลล์ร่างกายของมุซันนะครับที่อยู่ในร่างกายของอสูรพวกนั้นนะครับจะเริ่มทำลายร่างกายของอสูรตนนั้นไป คือเอาง่ายๆเลยนะครับหากเอ่ยชื่อมุซันมาสักนิดสักหน่อยนะครับเหมือนลอร์ดโวลเดอมอร์อย่างนี้ ก็จะทำให้อสูรตนนั้นนะครับก็แตกสลายไปเลยนะครับในช่วงพริบตานะครับด้วยพลังและความสามารถของมุซันและยังมีความพิเศษใส่ไข่ของมุซันที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามุซันนั้นสามารถรู้ความนึกคิดของอสูรตนนั้นๆได้นะครับโดยมุซันนั้นสามารถรับรู้ความคิดความรู้ตำแหน่งนะครับที่อยู่ของผู้ที่รับเลือดของตนเองด้วยนะคือ feel แบบมี จี พี เอส ติดตัวเลยนะครับอสูรตนไหนนะครับที่รับเลือดของมุซันไปทำให้นะครับหากอยู่ระยะที่มองเห็นจะอ่านความคิดได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น หากห่างไปนะครับก็จะไม่ชัดนะครับคือเอาง่ายยิ่งใกล้นะครับมุซันนั้นก็สามารถ control ได้ง่ายร่วงรู้ความคิดได้ง่ายนะครับแต่หากไกลออกไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยนะครับแต่ยังพอจับความรู้สึกได้โอเคครับก็น่าจะรู้นะครับเกี่ยวกับอสูรของมุซันแล้วนะครับไหนๆเลยเนี่ยเราทำเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมเนื่องจากว่าเนื้อเรื่องก็จบไปแล้วเนาะในส่วนของมังงะก็สามารถทำถามตอบได้เต็มๆเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เยอะๆเลยนะครับท้ายคลิปนะครับจะได้ทำถามตอบเยอะๆนะครับอยากจะพูดคุยกับคนในช่องเหลือเกิน เริ่มต้นที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับของคุณยูโกะโครินยูนิความรู้สึกของกิยูที่มีต่อทันจิโร่กับอิโนสึเกะกับเซนิสึไม่มีหรอ ก็ถ้าในเปิดเผยใน fanbook ไม่มีนะครับเพราะว่าจะมีนะครับความรู้สึกของกิยูนะครับที่มีต่อเหล่าบรรดาเสาหลักเท่านั้น โดยหลักๆผมว่าที่ไม่ใส่มานะครับเอาจริงๆกิยูก็ไม่ได้สนิทนะครับกับทั้งสามคนมากเท่าไหร่อาจจะดูสนิทกับทันจิโร่มากหน่อย แต่ถ้าพูดถึงนะครับไปเทียบกับเหล่าบรรดาเสาหลักทั้งหมดนะครับก็กิยูนั้นนะครับก็คงจะใช้ชีวิตอยู่กับพวกนั้นมากกว่าเลยเนาะมันก็เลยมีแค่ข้อมูลในส่วนนี้ มาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณอากิโตะ ซี เอช เรื่องนี้ชอบโยริอิจิ bug จนไม่มีใครชนะเก่งแค่ไหนแม่งก็ยังเอาชนะข้างขึ้น <laughs> ฮ่าจริงๆครับโยริอิจิเนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะ bug แล้วก็เก่งสุดๆเลยนะครับด้วยความสามารถของพี่แกนะขนาดตอนที่พี่แกจะตายนะครับยังเท่เลยนะครับด้วยความสามารถปราณที่ bug ของพี่แกนะครับหมายถึงปราณที่หัวนะที่มีความเทพมากๆไหนจะเรื่องปราณตะวันของพี่แกอีกนะครับที่ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ได้นะครับก็มีช่วงหลังนี่แหละที่เรารู้แหละคนคนนั้นแหละที่สามารถใช้ได้นะครับแต่หลักๆเลยโยริอิจิเก่งมากๆที่ถือได้ว่านะครับสามารถกำจัดมุซันได้เลยนะครับในช่วงนั้นแต่ด้วยความที่ว่าอาจจะด้อยประสบการณ์หน่อยไม่รู้นะครับว่ามุซันนั้นทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ แต่เอายังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าพูดถึงตัวละครที่มันเก่งสุดๆแล้วก็บั๊กสุดๆในเรื่องดาบพิฆาตอสูรก็คงจะหนีไม่พ้นสลับโยริอิจิมาต่อที่คำถามต่อไปนะครับของคุณอนุกูลครบอยู่พี่แล้วโยริอิจิหน้าตาคล้ายกับโคคุชิโบจังแถมยังใช้ปานที่คล้ายกันด้วย โดยแน่นอนนะครับข้อมูลส่วนตรงนี้นะครับก็มีเปิดเผยในเรื่องเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องไปหาแบบ fanbook หรือว่าอะไรเนาะก็คือมีการเปิดเผยว่าโยริอิจินั้นเป็นพี่น้องกับโคคุชิโบซึ่งเป็นพี่น้องฝาแฝดกันด้วยนะแต่ว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็จะแตกต่างกันโยริอิจินั้นจะมีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้มากๆโคคุชิโบนั้นนะครับก็จะแตกต่างออกไปนะครับในท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนก็เดินกันไปคนละฝั่งคนหนึ่งนะครับไปเป็นอสูรส่วนอีกคนนึงนะครับก็เป็นมนุษย์นะครับเพื่อปราบอสูรนะครับก็จะมีความเท่ๆหน่อยนะสำหรับสองพี่น้องคู่นี้แล้วก็มาต่อที่ความเก่งต่อไปนะครับของคุณพิรุณขำสุวรรณนะครับถ้ามุซันมันไม่ส่งอสูรมาให้ทันจิโร่ฟาร์มเวลแล้วมาเองทันจิโร่คงตายไปตั้งแต่ตอนแรกๆละ <laughs> เอออันนี้ก็จริงนะครับแต่ผมว่าด้วยความประมาทของมุซันด้วยแหละครับด้วยความที่ว่าคิดว่าทันจิโร่นั้นก็แบบว่าเพิ่งเข้าหน่วยพิฆาตอสูรใหม่ๆก็ไม่น่าจะเก่งอะไรมากนะครับส่งลูกน้องไปได้ก็พอแล้วนะครับแต่หลักๆเลยผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่านะครับมุซันนั้นนะครับไม่อยากเปิดเผยตัวตนนะครับเพราะยิ่งเปิดเผยตัวตนนะครับมันจะทำให้มันยากขึ้นในอนาคตในการทำภารกิจของเขาเขาก็เลยไม่เปิดเผยมานะครับจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับหมองูตายเพราะงูเนาะด้วยความประมาทนะครับก็เลยสูญสิ้นไปนะครับด้วยไอเด็กหนุ่มอย่างทันจิโร่นี่แหละก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการปกครองของมุซันนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรอยากจะรับชมอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับจะจัดทำให้ทุกคนได้รับชมอย่างแน่นอนและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามผมได้ในช่องทางนั้นๆเลยนะครับเอาที่สะดวกเลยนะครับก็อัพลงนะครับพร้อมกันสองช่องทางและสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วนะครับขอขอบพระคุณ